สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ เอเชียโฟกัสรู้รอบเอเชียวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลที่น่าสนใจครับ เพราะเพิ่งมีการประกาศออกมาว่าในปีที่แล้วนั้น ประเทศจีนสามารถแซงหน้าสหรัฐในการก้าวขึ้นมาเป็นประเทศที่มีการค้าระหว่างประเทศมากที่สุดในโลกครับ ในช่วงที่ผ่านมานะครับหน่วยงานด้านข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐได้ออกมาเปิดเผยแล้วว่าหากประเทศจีนยังสามารถรักษาระดับการเติบโตทางเศรษฐกิจที่รวดเร็วได้อย่างที่เป็นอยู่นี้ภายในปี สองพันสามสิบ เศรษฐกิจของจีนซึ่งในเวลานี้มีขนาดเป็นอันดับที่สองของโลกจะมีขนาดใหญ่ที่สุดแซงหน้าเศรษฐกิจของสหรัฐได้เป็นผลสำเร็จซึ่งจนถึงปัจจุบันนี้นะครับข้อมูลดังกล่าวก็มีความเป็นไปได้เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆหลังจากปีที่แล้วจีนได้แซงหน้าสหรัฐในแง่ของการเป็นประเทศที่มีมูลค่าการค้านั่นก็คือทั้งการส่งออกและการนำเข้ารวมกันสูงที่สุดในโลกไปแล้วครับ โดยสำนักงานศุลกากรของสหรัฐเปิดเผยว่าจีนได้กลายเป็นประเทศที่มีการค้าใหญ่ที่สุดของโลกแซงหน้าสหรัฐได้ในปีที่แล้วทั้งด้านการนำเข้าและการส่งออกโดยเมื่อปีที่แล้วสหรัฐมีมูลค่าการค้าทั้งการส่งออกและนำเข้าเป็นมูลค่าทั้งสิ้น สามจุดแปดสอง ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐขณะที่จีนมีมูลค่า สามจุดแปดเจ็ด ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐโดยนักวิเคราะห์ชี้ว่าจีนสามารถแซงหน้าเป็นประเทศที่มีปริมาณการค้าสูงกว่าสหรัฐได้ทั้งที่จีนมีขนาดทางเศรษฐกิจเล็กกว่าสหรัฐนะครับโดยจีนมียอดการค้าที่เกินดุลมากถึง สองจุดสาม แสนล้านดอลลาร์ขณะที่สหรัฐมียอดการค้าที่ขาดดุลมากถึง เจ็ดจุดสอง แสนล้านดอลลาร์ครับ นอกจากนี้รายงานยังระบุว่าในปี สองพันสิบสาม มหาอำนาจยักษ์ใหญ่ของเอเชียอย่างจีนคาดว่าจะมียอดการค้าที่เติบโตมากกว่าเดิมด้วยหลังจากการค้าได้ขยายตัวอย่างน่าจับตามองเมื่อเดือนมกราคม โดยเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับจีนมียอดการส่งออกที่เพิ่มขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และนำเข้าเพิ่มขึ้น ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากกว่าตัวเลขที่นักวิเคราะห์ได้คาดการณ์กันไว้ นอกจากนี้จีนยังมีตลาดการขายรถยนต์ต่อเดือนที่ทะยานสูงขึ้นมาเป็นประวัติศาสตร์โดยยอดขายรถยนต์ของจีนในช่วงเดือนมกราคมครับได้เพิ่มขึ้นถึง สี่สิบหกจุดสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นจำนวน สองล้านสามหมื่น คันภายในเดือนเดียวขณะที่ยอดการนำเข้ารถยนต์ของจีนก็เพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คิดเป็นการนำเข้าทั้งหมด หนึ่งล้านเก้าแสนหกหมื่น คันครับ คุณผู้ชมครับในช่วงที่ผ่านมาสหรัฐพยายามที่จะโจมตีจีนมาโดยตลอดนะครับโดยอ้างว่าที่จีนสามารถส่งออกสินค้าได้เป็นจำนวนมากนั้นก็เป็นเพราะว่าจีนได้ทำการกดค่าเงินหยวนของตนเองให้มีการอ่อนค่ามากกว่าความเป็นจริงนะครับแต่นักวิเคราะห์ครับก็ได้ออกมาชี้ชัดแล้วว่าในเรื่องของค่าเงินหยวนที่อ่อนค่านั้นเป็นเพียงปัจจัยเดียวเท่านั้นนะครับที่ทำให้จีนสามารถส่งออกได้เป็นอย่างดีในขณะที่ทางกลับกันครับสหรัฐเองถึงแม้ว่าจะไม่นับเรื่องของค่าเงินตัวเองนั้นก็ยังถือว่ามีความสามารถทางด้านการแข่งขันโดยเฉพาะภาคการผลิตที่ด้อยกว่าประเทศประเทศจีนครับ